เด็กไทยนะครับอาจจะไม่คุ้นกับ Chicken Noodle Soup เท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดเป็นเด็กต่างชาตินะครับต้องบอกว่าเจ้าซุปที่ทานง่ายๆ มีเนื้อไก่แล้วก็มีเส้นคล้ายๆแบบบะหมี่นิ่มๆเนี่ยนะครับลอยอยู่ในน้ำซุปเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเมนูที่ฮิตมากสำหรับเด็กๆ เพราะว่ารสชาติที่กลมกล่อมของเขานะครับโดยทั่วไปเนี่ยจะไม่มีผงไม่มีผักเลยเลย แล้วก็มาในรูปของซุปซองบ้างซุปกระป๋องบ้าง วันนี้ผมจะทำ Chicken Noodle Soup ในรูปแบบที่เรียกว่าดีต่อสุขภาพมากขึ้นเพราะจะใส่ผักอะไรที่หลากหลายลงไปนะครับอ่ะก่อนอื่นเรามาเตรียมผักก่อนแล้วกันครับเราก็จะหั่น celery นะครับให้เป็นชิ้นเล็กๆ ตามด้วยแครอท หอมใหญ่ แล้วก็มันฝรั่งครับ หม้อนะครับน้ำมันรำข้าวครับ น้ำมันรำข้าวสองช้อนโต๊ะครับแล้วก็ใส่ผักทั้งหมดตามลงไปครับ การใช้น้ำมันรำข้าวนะฮะในการผัดผักทั้งหลายเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าน้ำมันรำข้าวเนี่ยเขาไม่มีไม่มีกลิ่นนะครับดังนั้นเวลาที่เราผัดผักเนี่ยนอกจากผักของเราสีจะสวยแล้วเนี่ยนะครับเรายังจะได้กลิ่นหอมแล้วก็รสชาติของผักอย่างชัดเจนด้วยนะครับนอกจากนั้นเขาก็ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระที่อยู่ตามธรรมชาติสูงด้วยนะครับเอาละหลังจากเราผัดได้ครู่หนึ่งนะครับเราก็จะปรุงรสด้วยเกลือครับผม แล้วก็พริกไทย ขั้นตอนของการผัดผักนี่นะฮะเป็นขั้นตอนที่สำคัญนะครับเราอย่าเพิ่งใจร้อนใส่น้ำลงไปเร็วนะครับเราจะต้องผัดให้ผักเขา หอมใหญ่เนี่ยมีความนุ่มนะครับแล้วก็สุกดีนะฮะผักหลายๆตัวในเวลาที่ผัดไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับเวลาที่เขาโดนความร้อนนานๆเขาก็จะมีรสชาติที่หวานขึ้นนะครับเราใช้เวลาประมาณแปดนาทีครับ เอาละครับหลังจากผักของเราสีสวยดีแล้วนะฮะน้ำสต๊อกไก่ครับ แล้วเราก็คอยให้ น้ำซุปเดือดอีกครั้งหนึ่งนะครับในระหว่างนี้นะฮะอกไก่ครับหนึ่งชิ้นครับ หั่นเป็นเต๋าครับผม หั่นไก่เป็นเต๋าๆนะครับพักไว้ก่อนสำหรับตัว noodle นะครับวันนี้พลจะแทนที่ด้วยเส้นพาสต้าครับปกติแล้ว Chicken Noodle Soup เนี่ยครับตัวเส้นที่อยู่ข้างในเนี่ยจะเป็นเส้นเล็กๆใช่ไหมครับแล้วเขาจะนุ่มๆหน่อยดังนั้นวันนี้เราไม่ต้องต้มให้ al dente ครับเราจะต้มให้นุ่มกว่า al dente เล็กน้อยนะครับเอาละครับเราใช้เส้นทั้งหมดแปดสิบกรัมครับเราจะหักให้เป็นป้องเล็กๆครับประมาณสักห้าเซนครับ จะได้มีความใกล้เคียงนะฮะกับ Chicken Noodle Soup ครับเอาละครับก่อนที่เราจะใส่เส้นลงไปนะครับช้อนฟองสักครั้งหนึ่งนะฮะเพื่อที่ Chicken Noodle Soup ของเราเนี่ยออกมา สีจะได้สวยๆครับหลังจากนั้นนะครับก็เนื้อไก่ลงไปได้เลยครับ ง่ายๆนะฮะตามด้วยเส้นครับ ต้มทั้งหมดเป็นเวลาสิบนาทีครับ พอครบสิบนาทีนะครับเราก็ชิมรสอีกครั้งครับ กลมกล่อมดีแล้วครับแต่ถ้าเราต้องการจะปรุงอะไรก็สามารถปรุงได้ในตอนนี้เลยนะครับเรียบร้อยแล้วฮะ ผลยกออกจากความร้อนแล้วที่เหลือก็ตักใส่ชามสวยๆครับ เอาละครับและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูอารมณ์ดีที่เด็กๆหลงไหลแล้วก็ทานได้ทั้งวันเลยนะครับกับ Chicken Noodle Soup ครับ